Counter UAV ready. Counter UAV disengaged.
Don't shoot me, you daft bastard! Incoming!
UAV ready to deploy.
Swapping mags! Incoming! Incoming!
UAV ready for tasking.
Requesting recon flight. Reloading.
Copy that. UAV online and orbiting the AO. Counter UAV ready for tasking.
Contact! Counter UAV online. Center!
Team deathmatch.
Flash incoming! Throwing flash grenade!
Right, mate.
Watch your switching mags!
Taking the lead.
Have your back.
Grenade out! Contact! Flash out!
Taking the lead.
Scratch one! Loading!
Hostile chopper cannon in the AO.
Taking effective fire!
UAV standing by.
Throwing flash grenade! Changing mags!
UAV ready to deploy. Hostile UAV overhead. Hostile UAV in the sector.
Requesting recon flyover! Wasn't gonna. Holy shit! Throwing flash! Changing mags! Drop one! Loading!
UAV ready for test.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สบายดีไหมครับ วันนี้ครับก็อยู่เกม Call of Duty Modern Warfare 2 เนาะ ปืนที่ผมจะนำไปเล่นในวันนี้นะครับ จะเป็นปืนในคลาส SMG เนาะ ก็คือปืนนี้นะครับ ปืน VEL46 นะครับ ต้องขอเคลียร์ก่อนว่าถ้าผมพูดชื่อปืนผิดเนี่ย ต้องกราบขออภัยด้วยเนาะ ส่วนของแต่งที่วันนี้ผมจะนำไปลงในทีม Deathmatch เนาะ ก็คือตัวนี้ก่อนเลย ก็คือปลายกระบอกปืนนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เนาะจะช่วยเรื่องของ Recoil Control ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเนาะ จะได้คุมได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วน grip มือผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือเวลาเราเล็งเนี่ย มันจะได้เล็งได้นิ่งขึ้นนะครับ ส่วน Hip Fire Control เนี่ย เวลาเรายิงโดยที่เราไม่ได้เล็งเนี่ย มันจะแม่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ Recoil นะครับ มันจะทำให้ปืนเนี่ยสั่นได้น้อยลงเนาะ Recoil ตัวเนี้ย ส่วนเลเซอร์นะครับ ผมจะใช้เลเซอร์ตัวนี้นะ ก็คือจะเพิ่ม Aim Down Sight Speed แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ถ้าเป็นแบบสายซิ่ง คือแบบจะวิ่งยิงเลยอะ ก็แนะนำเป็นเลเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเพิ่ม Aim Down Sight Speed แล้วก็การเล็งนะครับ ก็คือ Aiming นะครับ แล้วก็ Sprint to Fire นะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยของเลเซอร์ตัวนี้ก็คือเวลาเราเล็งนะครับ ศัตรูมันจะเห็นเลเซอร์ของเราเนาะ ก็คือไม่เหมาะสำหรับ เพื่อนๆที่เอาไปซุ่มนะครับ ส่วนท้ายปืนก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นท้ายสั้นไปเลยเนาะ ข้อดีของมันก็คือ Aim Down Sight Speed นะครับ แล้วก็ Sprint to Fire แล้วก็ Move Speed นะครับ แล้วก็ Hit Recoil Control เนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ถ้าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันยิงค่อนข้างยากนะ ผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้แทนนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของ Recoil Control เนาะ เวลาเรายิงเนี่ยมันจะได้คุมได้ง่ายขึ้นนะครับ ไอตัวนี้มันคือเหมาะสำหรับ สายวิ่งยิงอะ่ะ คือแบบ เน้นระยะประชิดเนาะ ส่วนด้ามจับผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ ก็บวก Recoil Control ไปเนาะ คือเราจะ เอาสายซิ่งนะ แต่ก็ อย่าลืมคอนเซปต์ของตัวเองนะครับ ว่าคือ ผมเป็นคนคุม recoil ไม่ค่อยเก่งเนาะ ก็เลยขอเพิ่ม อุปกรณ์ที่เพิ่ม recoil นิดนึงเนาะ จะได้เล่นง่ายๆหน่อย โอเค ของก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปืนพกเนี่ยผมจะเปลี่ยนไปเป็น X12 เนาะ ปืนนี้จะต่างกับ X13 ตรงที่ปืนนี้ จะยิงเป็น semi-auto นะครับ ส่วนของแต่งก็เหมือนกันเลย พวกระเบิดก็เหมือนเดิม ส่วน perk ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ field upgrade ก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกันเนาะว่าจะเป็นประมาณไหน แต่ก่อนดูเนี่ย อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะ โอเคครับ ไปชมกันครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดแชร์คลิปนี้ให้ผมได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้ผมหน่อยนะ ผมจะได้อ่านนะครับ แล้วผมจะได้นำกลับมาปรับปรุงเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปรับชมเนื้อหาคลิปกันครับ จะยิงใครตายไหมเนี่ย <laughs> ต้องออกตัวก่อนเลยว่าเล่นปืน SMG ในตระกูล SMG ทุกปืนใน Call of Duty ไม่ค่อยเก่งเลย <laughs> เปลี่ยนของดีไหมนะ ไม่ดีกว่า Let's go
Flash out! Granada! Look on this!
โอ้โห ยิงไม่โดนเลยฮะ
Throwing flash grenade! Reloading!
คือปืนนี้มัน ค่อนข้างยิงง่ายนะ แต่ว่า damage มันค่อนข้างเบานิดนึง อันนี้ความรู้สึกของผมนะ เพราะว่าหรือว่าผมไม่ค่อยชินพวกปืน SMG ด้วยเปล่าก็ไม่รู้
Grenade out!
ปืนนี้ค่อนข้างเก็บเวลง่ายนะสำหรับมือใหม่
Flash out!
เพราะว่าปืนเดิมๆมันก็ ค่อนข้างยิงง่ายด้วย เพราะว่าลูกกระสุนก็มีตั้ง 40 นัด ก็ไม่ค่อยดีดเท่าไหร่ ขนาดผมที่แบบคุม recoil ไม่ค่อยเป็นนะ ยัง รู้สึกว่ามันโอเคเลย แต่แค่ติดเรื่องเดียวคือมันเบา
Swapping mags.
ไม่เจอใครเลยแฮะ ยิงเพื่อนอีก ตัวที่3
Resupply online.
โอ้ <laughs> เพื่อนเป็นลมไปแล้ว
Throwing flash grenade.
ขอเข้าไปใกล้ๆหน่อย ระยะนี้ยิงไม่น่าตาย
Hostile UAV in the area.
โอ้ย เกือบยิงไม่ตาย ดีมุมเราดีกว่า ตัวเดิมเลยไหมเนี่ย
UAV ready for tasking.
ใจคอจะสปอนไม่ไกลจากจุดตายเลยเหรอ
Enemy UAV overhead.
Copy that. UAV online and orbiting the AO.
<laughs> ตัวเดิมเลยอ่ะ เกิดจุดเดียวกันหมดเลย เกม
Grenade out!
ถ้ายิงเพื่อนแล้วได้ damage เนี่ยคงโดนด่าไปแล้วเนี่ย โอ้
Be advised, UAV is exiting the AO.
Flash out!
<laughs> ปืนนี้ก็เซตนี้ก็คือเอาไว้วิ่งอย่างเดียวนะ วิ่งใส่อย่างเดียวเลย คือว่าถ้ายิงกลางๆกับไกลๆเนี่ยไม่น่าไหว ต้องแบบใกล้ๆประชิดเลย โอ้โห โอ้โดนสวนทีเดียวเอง โคตรแรงลูกซอง
Suck on this, cabrón! They tagged me! Reloading!
เกือบตาย <laughs> ตัวเดิมเลย <laughs> โอ้ยนี่อีกแล้วตัว ลูกซองอีกแล้ว
Casi me lleva el diablo. Switching mags!
เกม Call of นี่คือ ลูกซองคือแรงมากเลยนะ
Our UAV is orbiting the area.
คือระยะประชิดนี่คือแบบ โอกาสแพ้สูงมากเลยนะ <laughs>
Throwing flash grenade!
ขนาดเอาไปลงใน Warzone ยังยิงแรงเลย ยิง 2-3 นัดก็ล้มแล้วอะ
Grenade out! Moving here.
เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมเล่นลูกซองแล้วกันเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหน
Our counter UAV is active. We have taken the lead. Enemy UAV active. Hostile counter UAV overhead.
Copy, counter UAV running signals interference.
โอ้ ขออีก2ตัว เออมันไม่เห็นเหรอวะ เอาลืมเลยว่าเปลี่ยนปืนพก
Friendly UAV online.
<laughs> ลืมเลยอะใช้ X12 มัน เป็น semi-auto
Counter UAV offline.
Suck on this, cabrón!
เมื่อกี้ก็กดค้างก็ว่าทำไมมันไม่ยิง
UAV is bingo fuel. RTB at this time.
Flash out!
Our mortar strike is inbound.
ปะโธ่ กี้ก็ได้แล้วทางนั้นนะ โอ้ย
Switching back. Grenade out!
Halfway to mission complete.
<laughs>
Keep it up.
เกิดมาก็โดนเลย
Our UAV is orbiting the area.
Throwing flash grenade! Flash out!
นอนทำอะไร
Fire!
โอ้โหกดผิด <laughs> ไปกดเปลี่ยนปืน
Swapping mags!
อยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างขวากันหมด เลยแฮะ
Suck on this, cabrón!
โอ้โห ปืนมัน ไม่ได้เบาแล้วล่ะยิงไม่โดนเองดูทรงแล้วเนี่ย
Changing mag. I'm taking fire! Loading! Throwing flash grenade!
Hostile UAV in the area.
เพื่อนๆคนไหนมีไมค์ที่แนะนำมั่งไหมครับไมค์ตั้งโต๊ะอะไมค์คอนเดนเซอร์อะ ที่ราคาแบบไม่แพงมากอะคือไมค์ตัวนี้ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ มันไม่ค่อยดูดเสียงเท่าไหร่คือผมต้องแบบเอาปากมาจ่อเลยนะถ้าใครมีแบบ แป๊บนึงนะ ถ้าใครมียี่ห้อไมค์ที่แนะนำก็ลองแนะนำผมได้นะ ถ้ามันไม่แพงมากแล้วผมซื้อไหวเนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อมาใช้
Friendly mortar strike inbound.
เอ้า
Hostile cluster mine detected. UAV standing by.
ตัวเดิมเลย
Copy that. UAV online and orbiting the AO.
โอ้โห โคตรแรง
Flash out!
UAV ready.
Linda, got one.
<laughs>
UAV is bingo fuel.
Grenade out!
RTB at this time.
ตัวเดิมเลยทำไม
Counter UAV online. Swapping mag.
ตานี้มันเกิดกันแบบ
Copy. Counter UAV is blocking.
จุดที่มันตาย ใกล้ๆกันตลอดเลย
Hostile cluster mine deployed.
หลายรอบแล้วเนี่ย
Changing mag.
โอ้
Down.
Hold on, carapicha.
เกือบตาย
Semtex! Suck on this, cabron!
เข้ามาซิเข้ามาเจองูนะ <laughs> ปาแฟชชิ่งกลับอีกโอ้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 ข้างหน้าข้างหลังเลย
Throwing flash grenade!
Enemies deployed a bomb drone.
มันสวนแป๊บเดียวเองหน้ามืด <laughs> คือไอ้นี่มันจะเอาผมให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
Enemy UAV overhead.
เฮ้ย คิดว่าตาย ก็เลยหยุดยิงปะโถ
Grenade out! Flash out! Taking effective fire!
โดนลูกซองเนี่ย
Hostile UAV in the area.
โคตรแรง
Get up, that drop them for you!
Enemy counter UAV is active.
อ๋อย ไม่เห็น
Suck on this, cabrón! They tagged me!
เออ ผมขอถามหน่อยสิ
Throwing flash grenade!
แบบ ขอถาม feedback เรื่องเสียงหน่อยคือเสียงเกมมันเบาไปไหมครับ
We've lost the lead.
หรือว่ามันก็โอเคแล้วคือบางทีผม ฟัง
Grenade out!
ในโปรแกรมอัดอะ คือบางทีมันก็รู้สึก เหมือน
Taking fire!
มัน
Flash out!
ก็ดังนะแต่ว่าพอไปฟังในยูทูบมันก็เหมือนเบาอะ <chuckles> ยังไงเพื่อนๆบอกผมหน่อยสิ คือบางทีคนทำเขาแบบมัน ก็ไม่รู้อะ
Suck on this, cabrón!
พูดไม่ถูกเหมือนกัน
Throwing flash grenade! Grenade out!
คือถ้าเสียงเกมมันเบาไปนี่คือบอกได้นะผมจะได้ปรับเพิ่มหน่อยหนึ่ง
Enemy UAV overhead.
อยู่ไหนกันหมดนะ อืม <chuckles>
Hostile cluster mine active.
Stun grenade!
We secured the lead.
Taking effective fire.
มองทำไม
Got more fight ahead. Swapping mags. Requesting recon flyover.
Copy that. UAV online and orbiting the AO.
Flash incoming!
โอ้ยเกือบตาย
Cago! Suck on this, cabrón!
On the run. Keep it up.
Throwing flash grenade! I'm taking enemy fire!
Counter UAV ready for tasking.
Semtex out!
ดีปืนเรานิ่งกว่า
Solid copy. Counter UAV running.
Got your back.
Be advised, UAV is exiting the AO.
That's for my mates.
Counter UAV offline.
โดนลูกซองเนี่ย โอ้มันเอาลูกซองติดสโคปด้วยแฮะ โอเคชนะ
The mission is complete.
เอ้ย โอ้ ด่านแบ็คโกแฮะ ชอบนะ ชอบด่านนี้นะ เท่ดี เล่นกี่ครั้งก็รู้สึกว่าโอเค ตุ๊ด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  let's go let's go
Team deathmatch. Feather 1, you are clear to engage.
Toxic frag! Flash out!
อ้าว ไปไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> โอ้โอ้โอ้ หาทางขึ้นไม่เจอ
They tagged me!
<laughs>
Took him out!
เกมนี้มันผมค่อนข้างชอบตรงที่เสียงเท้ามันฟังง่ายนะ ถ้าเทียบกับเกม Apex นี่คือเสียงเท้าในเกม Apex นี่คือฟังยากมากเลย อืม
Changing mag!
ใช้ได้เหมือนใช้สไนเลย <laughs>
Resupply activated.
มาแล้ว perk resupply ทำงานแล้ว <laughs> ปืนโคตรแรงเลย AK อีกเรื่องหนึ่งที่ผม ไม่ค่อยโอเคกับเกมนี้ตรงที่แบบ ชื่อปืนมันอะมันชื่อปืนมันแปลกๆเนาะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นชื่อที่เขาผู้พัฒนาคือตั้งมาเองหรือเปล่าหรือว่ามันก็เป็นชื่อโมเดลของปืนเขานั่นแหละแต่คือเราอาจจะชินกับอีกชื่อหนึ่งก็ได้อะแบบพวก AK อย่างเงี้ย แต่ปืนในเกมมันเป็นชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้ว อย่างปืนวาวที่ผมใช้อะมันน่าจะเป็น MP7 มั้งใช่ไหม ถ้าผมจำ โมเดลปืนไม่ผิดนะเพราะว่าโมเดลปืนมันคล้ายๆกันหมดอะเดี๋ยวเนี้ย
Wasn't gonna let that slide.
เขาน่าจะไม่ได้ซื้อเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องปืนมามั้ง
Flash out! Oh shit!
แต่เกมฟอร์มใหญ่ขนาดนี้นี่ไม่ซื้อลิขสิทธิ์ไอชื่อปืนนี่ก็คือแปลกเหมือนกันนะ อ๋อไม่เห็นแฮะมันอยู่ตรงไฟ กลืนไปกับแสงเลย
UAV standing by.
Reloading!
คลิปนี้บ่นซะเยอะเลยไม่ได้พูดถึงในเกมสักเท่าไหร่เลยขอโทษด้วยนะครับ
Counter UAV standing by.
โอ้คิดว่าจะไม่ตาย
They tagged! Flash out!
อ้าว <chuckles>
Frag out! Last mag!
เอ้ย อ้าวโหสไลด์มาโดนลูกปืน
UAV is bingo fuel. RT copy. Counter UAV on station. Running interference.
ปุ๊บปุ๊บ
Phoenix online.
ยิงไม่โดนเลยกว่าจะตาย
Hostile UAV overhead.
อืม โอ้เหมือนโดนยิงข้างหลังเลย <laughs> ก็จะไปตรงนี้ให้ได้จริงๆนะ มันเห็นเลเซอร์เลย
Counter UAV. Hostile UAV active.
I've run out of ammo!
UAV ready for tasking.
อากิมโบ
Took a round! Requesting recon at my location!
Copy that. UAV is on station. Counter UAV ready for tasking.
Enemy down!
Friendly cluster mine set.
โอ้เว้ย
My head's almost dry!
5 ตัวติดแล้ว
Tossing frag! Requesting counter UAV!
Copy. Counter UAV running signal interference.
Throwing flash grenade!
คิดว่าตาย ยิงไม่ตายเฉย
UAV is bingo fuel. RTB at this time.
อ่ะลูกกระสุนหมดซะแล้ว
You're halfway to mission complete. Keep fighting.
ดีเซิร์ตไอ้น้อง
VTOL ready for tasking.
เฮ้ยได้แล้ววีโท
Our mortar strike is inbound.
แต่ปืนพกที่ผมถนัดสุดก็น่าจะเป็น M13 แหละปืนกลอะปืนพกกลอะปืนอื่นยิงแล้วแบบโอ้
Requesting crosshair.
โห
Target marked.
ยิงไม่เคยตายยิงไม่ค่อยตายเท่าไหร่หรือว่าผมใช้แต่
Solid copy. Phoenix 2-3 on station. Scanning for hostiles.
X13 บ่อยเปล่าก็ไม่รู้ พอมาจับปืนพวก semi-auto แล้วก็แบบ
Taking effective fire!
โอ้โห มัวแต่บ่น <laughs> ไม่ทันได้ยินเสียง อ๋อ
Frag out! Flash out!
โดยเบยแก
Friendly UAV online.
เอาอีไปตุยหลังซะหน่อยโดนข้างหลังแทน
Tossing frag! Covering you! Throwing flash grenade!
ดีได้ตัว นี้
Flash out! I'm reloading!
<laughs> คิดว่าจะไม่ตาย โอ้โอ้ <laughs> โอ้ยยิงยากแท้แฮะ ตอนนี้น่าจะชนะแฮะหาตั้ง20ตัว ไม่ไหว ไกลเกิน โอ้ยเหมือนซุ่มแต่หลังคานะฮะ
Hostile UAV in the sector.
เหมือนเห็นเลเซอร์เลยแฮะ อย่าบอกนะซุ่มอยู่บนหลังคาเหมือนเดิม อ๋อเลเซอร์ตัวนี้
Getting stitched up!
ปลดล็อก skin โกเลยแฮะ อ๋อเพื่อนนี่นะ เฮ้ย <laughs> เออยังซุ่มอยู่อีกแฮะ คิดว่ามันไปแล้วซะอีก ดีมากเพื่อนเล่นแม่ง ซุ่มนัก
Throwing flash grenade! Frag out!
โอ้โห เจอโป๊กคู่ยิงซะเข้าหัวอีก
Tossing frag!
ไอ้ที่ยิงแล้วตัวมันสลายไปเมื่อกี้มันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ของ skin ปืนนะครับ ของผมก็มีเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในปืน X มันอยู่ในปืน M13B เนาะ เป็น skin ของ Santa Claus
Reloading! Changing mag!
คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่ skin ในเกมเนี้ยเท่าไหร่อะ ผมว่า skin เดิมๆมันเท่แล้วอะ มันดูเป็นปืนดีอะ
I'm reloading! Flash out! Semtex incoming!
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเคชนะ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
To show the world that you can see a life that's full of wonder, but it will never.